คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก่อนนะครับ อาจารย์เดียวสิบแปดล้าน
อ่า อาจารย์เดี่ยวสิบแปดล้านบ่ โอ้อาจารย์เดี่ยวสิบแปดล้านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเขา เพิ่นจะนั่งหม่องใดพระท่านในหูเนาะเพิ่นบอกว่าอยากนั่งหม่องเก่านะครับ อยากนั่งที่เดิมนะครับเดี๋ยวรอรอเพิ่นเคลียร์สถานที่อยู่เนาะเพราะว่า แรกๆเนี่ยอาจารย์เดี่ยวมานั่งอยู่ ใกล้ๆหน้าศาลเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งไปน้ำกันครับ อ่ะโอ้กำลัง เก่งใส่เนาะครับเนาะอาจารย์เดี่ยวเนาะ
นี่มึงมึงไม่ได้ เนี่ย เออ เออ ไม่บอก
ได้ตัวไหนหรอ
ให้เขาเนี่ย ไม่ให้เขา เนี่ย
อึ๊บโอ้ยอ่ะ
คือคือ คือให้เด็กด้วย
คือให้เลขแม่นเดี๋ยว
คือให้เลข ตัวไหนเนาะเลขแม่นนี่เนาะ
นี่อืมไอ้คือ ไม่ใช่ห้อง
ตังเลย จุดนี่ขึ้นแล้ว ดับตาม
แม่นอยู่
โอ้ยพี่น้องตั้งหนักครับผม เก็บมาหน่อยนึงเนาะ เนาะเน็ตหลุดพี่น้อง
ตอนนี้บ่เห็น
ยังเลยครับยังเลย กำลังทำอยู่
พอบ่เห็น
นี่
นี่
เดียวเห็นแล้ว
เห็นแล้วจานเดียวเห็นแล้วครับ
ทึบ
งามบ่
งามบ่ เราว่างามบ่
เห็นตัวใดเนาะทั้งผลตัวใด ฮะ
ไงเนี่ย
กล่องมาแล้ว ชัดแห้ง ชัดแห้งชัดแห้ง
จะหายบ่
จะให้บอกก็ของกูเลยเนี่ย
สองตัวพอแล้วอย่าไปเอาขอโทษเลย
บ่เอา
สองนี้เห็นตัวเดียวมึงแห้ง
เอาโก้
ขอหกตัว
ครับ
โอ้ย
มาเก่า
มาคือเก่าตัวใดอาจารย์
มาคือเก่า
อะไรนะครับ
ตัวใดอาจารย์
จานเอาหน่อย
เอามันคัดๆก่อน กำลังเล้งอยู่ครับ
ไอ้น้องเก็บเหรียญนี่เนี่ย เอาออกไปเลยครับ กระดาษ เก็บเหรียญให้เฮาเลยเหรอ
ก็ให้
เอาออกเลยป่ะ
ลาเลย
ลาแล้วได้แล้ว
หืม
ให้อาจารย์ลาว
ต้องเล่นกันเลยครับเด้อของที่ อาจารย์เดียวเราเตรียมเอาไว้นะครับ ต่อไป
ลาล่าเหรียญเลยจ้ะ ลาเหรียญ
อันใดก็อาจารย์กระซิบเนี่ย ฮะ อะไรเนาะทางคุณ
สามเจ็ดเนาะ
สามเจ็ดดิ เป็นสามเจ็ด
เห็นแล้วบ่
เดี๋ยวฟังอาจารย์เดียวก่อน
ถามอาจารย์เดียวกัน
ถ้าถามอาจารย์เดียว
ใจก่อนนะครับ
ไปก่อนเขามาเบิ่งเลยบ่
ใจก่อน คืออยู่ ก็
อาจารย์เอี่ยวร้อยร้อยร้อยเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ ร้อยเอ็ดเปอร์เซ็นต์
แก้แค้นเนี่ย
แก้แค้น มัดแก้แค้น
เครียดเจ้าของ
เครียดให้เจ้าของ เครียดให้เจ้าของ
เครียดให้เจ้าของเป็นจังไดเนาะเขาเครียดเนาะ
สามารถแค่ผมเห็นได้ครับ
เฮ้ยเจ้าเบื่ออืม เรื่องของใจ
ยังของใจอยู่อาจารย์ เดียว มองละสี่เบิ้ง
มองเราสิเบิ่งให้เราเนี่ยตัวใด
แน่ อ่ะผมก็เร่งกันฮะเร่งกันเห็นตัวใดก็บอกแล้ว เด็กอาจารย์เดียว
หา
เจ็ดสองเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดชัดด้วยกัน เจ็ดชัดด้วยกัน
อะไรอะไรอาจารย์
เจ็ดนี่สาม
เจ้าเขียนในเขาเลย
หมัวไอ้นี่ไอ้
สาม
ใจอาจารย์
สามสามเลยเนี่ย
ใกล้ๆดูเห็นสามเลย พอสู้ที่กับสามเลย
สามผมก็เห็นสามเลย
เจ็ดสามเจ็ดสี่ศูนย์ สี่สองศูนย์หนึ่ง
สองแปดเจ็ดดิ
ว่ามีเจ็ดแล้วนี่มีเจ็ดมีสาม
แม่อาจารย์
เห็นแต่สาม
อืม
สี่สองศูนย์ สี่นี่กัน
อ๋อ สี่สองศูนย์
เห็นไหม
อ๋อแมนอยู่ครับ
เนาะเนาะสี่สองศูนย์เนี่ย
ได้แล้วแล้วอาจารย์แล้วพออาจารย์
นี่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  นี่อาจารย์ไม่หายหายอยู่หายเรียกพ่อแล้วอาจารย์มือบ่า อาจารย์อาจารย์บ่าไอ้บอกขึ้นให้ให้ หาคู่คู่ใช่
อาจารย์เขียนให้บ่อาจารย์ เขียนให้ปะ
เขียนอยู่โอ้
ให้ขอกระดาษเนี่ยสนะ
ไปขอกระดาษนะครับ
ข
ขอกระดาษ
กี่คน
อย่าอย่าใจห้อน
ใจห้อน
โอ้เสือเสืออาจารย์รูปรูปน้ำรูปไปนี่
เอารอรอรอจะได้ตัวเลขเนาะอาจารย์ว่าจะใจห้อน
ใจห้อนอาจารย์บอก อาจารย์ถืออาจารย์หาย
อาจารย์ที่เขียนให้อยู่ครับ
ว่ามึงอาจารย์ป้อมเห็นตัวไหน
แบบนี้นี่คือครับ
ฮะ
นี่ครับ
เจ็ด
เจ็ดแปดสามนานมาแล้วครับ
เจ็ดแปดสาม
แปดสาม
เห็นตัวเดียวกันเลย
ชัดเจน
เป็นตัวเดียวกันชัดเจน
เอาบ่เอาบ่ข้างล่าง
ข้างล่าง
ข้างล่างอีก
เอาบ่
เอาครับ
เจ็ดแปดสามข้างล่างตัวไหนครับ
ข้างไปที่
แปด
แปดสี่
สี่ แปดสี่
เออ
เจ็ดแปดสามกับแปดสี่
เดียว
ได้แล้วครับ
ได้แล้วอาจารย์เดียว
เจ็ดแปดสามกับ
อาจารย์เดียวสิบแปดล้าน
บอกไหมว่าดังๆบ่ได้ยิน
ตัวเลขตัวนี้ตรงกันหลายนะครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้ยินบ่อยเพิ่นอีกนะ
ได้ไปที่
แปดสี่
ได้ ได้ไปสาม
เจ็ดแปดสาม
เออ ไปที่
กับแปดสี่
เออ
โอ้
แปดสาม
ชัดเจนอาจารย์
กับแปดสี่เอาครับชัดเจน
แปดสามกับแปดสี่
ขึ้นจบเข่า
จบข่าว
โอ้ครับ
อาจารย์เดียว
จบข่าว
ข่าว
อ่า